สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปหน้าเวทีนะพอดีวันนี้ฝนมันตกไปปล่อยๆนะเราเราต้องรักษาอุปกรณ์นะครับ เออวิธีการของผม วันนี้คือว่า เอฟ ซี มาเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้สามทุ่มครึ่งอ่ะคนก็ยังเยอะมากๆเลยลองดูดิ โอ้ เอฟ ซี มาเยอะมากๆนะครับฝนตกขนาดไหนก็มาเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนปกติผมจะไปถ่ายรูปหน้าเวทีเนาะ แต่ตอนนี้มันหน้าเวทีมันเข้าไปยากมากเลยเดี๋ยวผมจะไปด้านหลังเวทีแล้วขึ้นเวทีถ่ายบรรยากาศคนดูนะครับมาให้ ลงเพจของป๋าช่วยพาม่วนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ เอฟ ซี ทักทายตลอดทางนะครับตั้งแต่เข้ามาแล้ว อาจจะเดินลำบากหน่อย
ฝ่ายไหลปรับนุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน
เข้าได้ปะ
ผ้านุ่มปูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวส่งที่ต่อให้กับปันปันสุริยาเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวผมจะเผื่อเมื่อยเดี๋ยวผมจะ ถอดไมค์เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเวลาผมทำงานให้ดูเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดไมค์แป๊บนึง กี่นาทีละ
สาม
โอเคเราไปดูบรรยากาศเดี๋ยวเราให้ตากล้องเก็บบรรยากาศว่าขั้นตอนการทำงานผมเป็นแบบไหนนะเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ เห็นขาวข้างบนป่ะขาวๆข้างบนอ่ะตรงเนี้ย ถ่ายรูปให้หน่อยกดได้เลยขาวๆอ่ะ โอเคอยู่แถวนี้ก็ได้
สวยไว้ก่อนเฮียวไว้ก่อนอย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด เงินเดือนไม่ค่อยพอใช้เจ้านายชอบเรียกไปบทมีแต่โดนมีแต่โดนมันลูกเดียว วันดีคืนดีแฟนทิ้งไม่คบไม่เป็นคนใหม่อย่ามาบอกว่าทำไมเราไม่เที่ยววะ ก็เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้น จะปล่อยให้มัน ทำไม อ้าวต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดใช้ได้ชัดชัดชัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไร ซึมเมื่อไร จะไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเฮียวไว้ก่อนอย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เยอะจนไม่รู้ยังไง
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ท่านมอบให้ โดยทีมงานป่าช่วยพาพลเจดีพาเพลินน้องนุ่นน้องเบิร์ดบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดด้วยน้องนุ่นกับมือแล้วก็ถึงเครื่องดื่มโสมโอที บีแอนซีรีส์วาไรตี้เกาหลีส่งมอบความสุขบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับทีมงานวันนี้รถแห่วรชัยสอนศิลป์น้องแซมน้อง ฟุกรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ
แล้วผมอยากเป็นคือคุณสร้าง มีสตางค์บ่อึดใจ ลารังเอ้ย แม่นสิหูพางหายมีเงินใส่แม่นสีแสน และเป็นคุณแผนแสนสถานมัวอมานแต่ข้าทาง คุณสร้างผ่านเอารถยนต์มา ใส่ผู้สาวน้อย จอย มัวแต่นำกุมารน้อยกุมารทองห้องสนี สาวเอวต่ำอยู่ไทยเทเขามักดี มีเงินดี แม่นมากลายสายเล่นผ่าน
นี่นะครับบรรยากาศหน้าเวที
โอ้ยนอโอ้ย ละนาง เก็บกับพ้นชัยสวัสดีพี่น้องครับ
กับรถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จมือสอง